นิกรน้อยสิแลสิเล เรื่องผู้หญิงเบิ่งใจ คุณผู้สาวทั้งน้อยเชิญฟังคอยสิว่าก่อน
สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของ นิกรน้อยพี่น้องเออถือว่าเป็นเรื่องราวของตลกเข้ามาอยู่นำ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคะ เป็นเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะพี่น้องหมัดๆนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าข่าวสารทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้รับตลกเข้ามาเพิ่มใหม่อีกผู้หนึ่งนะคะ พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ พี่น้อง เพิ่นเองเคยมีชื่อเสียงมาก่อนแล้วนะคะ อ่าก็คือเอิ้นว่าเป็นผู้โตน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเออ เพิ่นมีชื่อว่านิกรน้อยเสียงสวรรค์นะคะ พี่น้องเมื่อก่อนนะคะ เพิ่นเคยอยู่วงเอ่อเสียงอีสานมาก่อน นั่นหมายความว่าเคยอยู่กับพ่อแหลม เคยอยู่กับแม่นกน้อยมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเคยอยู่กับพ่อแหลมก็เคยอยู่กับอ่าคำมอดนะคะซึ่งอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีสองคนสองท่านนี่อยู่แล้วนะคะก่อนหน้า นะคะ ก็คือพ่อแหลมมาก่อนหมู่นะคะ ส่วนอ่าคำมอดก็เพิ่งเข้ามาวาง อ่า ฤดูกาลที่แล้วนะคะ ส่วนฤดูกาลนี้นะคะ พี่น้อง เออก็ได้รับการเว้าถึงนะคะ เอ่ออินิกรน้อยเพิ่นเองก็ โทรมาเล่นกับพ่อแหลมนะคะ พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้พ่อแหลมก็เลยได้ถามไถ่ไปนะคะ โดยในที่สุดพ่อแหลมก็เลยถามว่าบ่อยากมาอยู่ กับอ้ายมอดบ่ว่าซั่นบ่อยากมาอยู่กับพ่อบ่น้อประมาณนั้น นะคะนิกรน้อยก็เลยถามกลับคืนว่าแล้วเพิ่นสิให้ผมมาอยู่นำบ่น้อว่าซั่นประมาณนั้น นะคะก็บ่งบอกถึงว่าอยากจะเข้ามาอยู่นำ พ่อแหลมอยู่ประมาณนั้นนะคะ พี่น้องก็เลยเฮ็ดให้พ่อแหลมเองก็เลยมาพูดคุยนะคะ กับบอสโจนะคะ พี่น้อง ก่อนที่จะมาพูดคุยกับบอสโจนะคะ พี่น้องก็เท้าความไปถึงเรื่องเล่าของนิกรน้อยเนี่ยจักหน่อยนะคะ พี่น้องบอสโจเองนะคะ พี่น้องกับพ่อตาน้ำมาพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยได้เอิ้นเขามาเว้าคุยกับพ่อหัวหน้าวงก็คือบอสโจนะคะ บอสโจเองก็ได้ได้ถามข่าวไปว่าเป็นจังใดแบบใดเป็นหยังจังค่อยได้เข้ามาหาอั่นพ่อแหลมเนาะจังค่อยได้เข้ามาหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะประมาณนั้น นะคะ พี่น้อง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อหลายคนหลายท่านอาจจะสามารถย้อนไปเบิ่งได้ คลิปที่บอสโจได้สัมภาษณ์นิกรน้อยนะคะ พี่น้องก็รู้สึกว่าจะติดยี่สิบสามมาแรงเลยทีเดียวเด้พี่น้องเออเฉพาะคลิปนี้นะคะ พี่น้องฝากเข้าไปเบิ่งอ่าในช่องหลักได้นะคะแอดเพนเองก็สิได้นำหยิบยกมาเล่าสู่ฟังนะคะ ว่าที่ไปที่มาของนิกรน้อยคือจังใด นะคะนิกรน้อยนะคะเมื่อก่อนชื่อว่านิกรน้อยเสียงสวรรค์นะคะพี่น้องแต่มีชื่อเสียงนะคะในบทเพลงน้ำตาเสียงน้อยนะคะพี่น้องหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะคะ เรื่องราวของ น้ำตาเสียงน้อยนะคะแต่ณตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นเองเพิ่นบอกว่าหลังจากเพิ่นออกจากแม่นกน้อยไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะพี่น้องก็รวมเวลาแล้วก็จะประมาณสิบแปดปีแล้วนะคะพี่น้องที่บ่ได้ขึ้นเวทีใดๆอีกเลย หลังจากออกจากแม่นกแล้วเพิ่นก็ไปบวชว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นไปบวชเป็นเณร นะคะพี่น้องไปบวชเป็นเณรแล้วก็ต่อมาก็บวชเป็นพระนะคะพี่น้องก็มีการได้หดได้หยังนะคะตามประเพณีนะคะเพิ่นก็เลยได้เป็นพระอยู่สามปีหรือสามพรรษานั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็พลิกผันนะคะเจ้าของนะคะกลายเป็นพอตะสึกออกมาก็มาเป็นหมอพราหมณ์นะคะหมอพราหมณ์สู่ขวัญนะคะพี่น้องนั่นก็คืออ่ารับการรับงานเกี่ยวกับการสู่ขวัญนะคะพี่น้องเพราะว่าจะเป็นอ่าสู่ขวัญนาคสู่ขวัญทุกสิ่งแนวขึ้นบ้านหมอกบ้านไม้สารพัดเนาะพี่น้องเนาะคำว่าสู่ขวัญก็คือสามารถที่จะว่าจ้างเอ่อกับ นิกรน้อยเพิ่นนะคะพี่น้องนั่นก็คือนั่นคืองานหลักของเพิ่นเลยนะคะซึ่งก็นับมาตั้งแต่นั้นมาก็ถือว่าหลายฟ้าหลายปีเพิ่นก็ถือว่างานพราหมณ์งานสวด สวดพราหมณ์สู่ขวัญนี่เป็นงานหลักของเราเราว่า เรื่องเวทอเวทีก็ไปขึ้นบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ แต่ก็บ่ทันได้ไปขึ้นกับเวทีใดนะคะจนมาถึงว่ามาถึงมือนี้ก็คือพูดคุยกันกับพ่อแหลมนะคะพี่น้องว่าจังใดแบบใดก็โทรมาพูดคุยกันไปนะคะจนในที่สุดก็ได้ทาบทามพูดถึงนะคะพ่อแหลมก็เลยถามว่าเป็นจังไดบ่อยากมาอยู่น้ำพ่อแน่บ่ประมาณนั้นนะคะส่วนพ่อแหลมก็บอกว่าอยากให้อ่าอ่านิกรน้อยนี่เขามาอยู่น้ำเพื่อมาเติมมาเต็มส่วนที่มันขาดนั่นละประมาณนั้นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าจะมี อ่าตลกเข้าๆออกๆอยู่นะคะพี่น้องก็ถือว่ายังบ่ทันได้เต็มยังบ่ทันได้ อ่าครบทีมว่าจะไปประมาณนั้นเนาะแล้วตอนนี้ก็อ่าในส่วนของเงาะน้อยเองก็ จะ รู้สึกว่าเงาะน้อยเองก็ได้ ยับมาเป็นแอดมินอีกนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ถือว่าเป็นเรื่องราวของการขาดขาดเขินๆเนาะเพิ่นก็บอกว่าได้มาเพิ่นบอกคือๆได้พ่อแหลมเพิ่นบอกว่าก็อยากให้มาแอมมาเติมมาเต็มปานนั้นนั่นล่ะคำว่าแอมนี่แปลว่าคล้ายๆกันกับว่ามาถ้าแม่นนั่นเป็นเฮือนเป็นซ่านก็สิมาเติมฝาฝาส่วนนั้นอาจสิผุสิพังแน่แล้วหรือจังใดแบบใดนะคะพี่น้องเอามาแอมมาเติมนะคะพี่น้องประมาณนั้นนะคะ ก็มีเรื่องเล่าของนิกรน้อยประมาณนี้นะคะ ส่วนก็ได้มีการเอ่อมาสอบถามว่าสิติดต่อนิกรน้อยได้ทางใดยังไงก็ค่อยติดตามเนาะพี่น้องเนาะได้ยินว่าบอโจสิเปิดช่องให้นะคะ พี่น้องก็สิคือกันกับอ้ายมอดเฮานั่นล่ะนะคะ พี่น้องจักหน่อยก็สิมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของ แล้วก็สิมีเพจเป็นของเจ้าของประมาณนั้นนะคะ พี่น้องจังใดก็ค่อยค่อยติดตามเอาก็แล้วกันนะคะสำหรับนิกรน้อยเสียงสวรรค์ หรือเมื่อมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิได้เป็นนิกรน้อย เพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องประมาณนั้นเนาะก็ค่อยติดตามนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางด้านช่องแดงช่องฟ้านะคะ พี่น้องตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมาอยู่เต็มตัวนะคะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่เต็มตัวแล้วแล้วก็มีการขึ้นเวทีนู่นนี่นั่นนะคะ พี่น้องนิกรน้อยมากครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะดูมาดดูหยังแล้วก็คือบ่แม่นเด็กเล็กเด็กน้อยคือสมัยก่อนตั้งแต่อยู่กับแม่นกนะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็ถือถือว่าเป็นเรื่องราวของ มาเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนะคะ พี่น้องก็มาเติมเต็มให้สรุปแล้วก็คือครบทีมเนาะพี่น้องเนาะถือว่าครบทีมตัวมีพ่อแหลมมีไอ้มอดนะคะ พี่น้องแล้วก็มีนิกรน้อยร่วมเป็นสามคนสามท่านนะคะ พี่น้องที่ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งบอสโจเพิ่นก็บอกว่าเป็นศิลปินที่ยังมีตัวตนยังถือว่ามาแบบตัวเป็นๆนะพี่น้องเนาะเพิ่นมักจะสนับสนุนในส่วนของศิลปินที่เคยได้หยุดไปแล้วก็หากว่าสิกลับมาเพื่อจะสร้างสีสัน เพื่อจะเฮ็ดให้เอ่อเปิดตำนานใหม่หรือจังใดแบบใดบอสโจเพิ่นก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ พี่น้องเอาตามนั้นนะคะท่านใดที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พี่น้องขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ แต่พอเอากันนี่ก็หากว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อท่านใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อย ที่เพิ่นให้ความกรุณาในการฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะ พี่น้องเฮงๆปังๆสู้หูทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ